สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังเมษายน หกเจ็ด หรือว่า สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะคะ แต่ว่าเอ่อเนื่องจากมันเป็นการสุ่ม มันเป็นพลังงานในเชิง random มันก็ไม่ไม่ตรงไม่ไม่ได้ตรงกับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อมองว่าสัก สาม เดือน หก เดือนปีนึงถ้าเกิดว่าเลื่อนมาเจอนะคะ เห็นหัวข้อแล้วอยากกดเข้ามาดูก็ยังสามารถดูได้นะคะ ก็ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะคะว่าเฮ้ยมันจะดูไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยดูได้เหมือนกันนะคะ และแน่นอนเนาะพลังงานแบบสุ่มแบบนี้นะคะ มันก็ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะใครก็ตามที่อยากสนับสนุนช่องนี้นะคะ สามารถที่จะ สนับสนุนโดยตรงได้นะคะ ผ่านเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ใต้คลิปนี้ก็จะมีไลน์ของออมอยู่ด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้ add นะคะสอบถามคิวดูดวงส่วนตัวได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางเอ่อ Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่มีส่งกันเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงออมก็ฝากเนาะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแชร์คอมเมนต์หรือใดๆก็ตาม เพื่อเอ่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพราะฉะนั้นออมก็ต้องขอบคุณที่รักกันแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุดินนะคะก่อนอื่นออมขออนุญาตเช็คพลังงานหลักนะคะ ของ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินนะคะ คุณกดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย คลิปนี้ใช่ของคุณไหมนะคะ คลิปนี้ใช่ของคุณไหมธาตุดิน พลังงานหลักของคุณกับเขาค่ะ มีไพ่ของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมขึ้นมา ความสัมพันธ์เนี้ย มันมีการจุกจิกจู้จี้หยุมหยิมหรือตึงๆกันหรือเปล่านะคะ มีการคาดโทษ มี มีกำแพงนะคะ หรือว่าออกแนวเป็นความคิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่มักจะเอ้ยเอามาตัดสินอะไรบางอย่างหรือเปล่า แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติก็ได้นะ ทัศนคติส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เกิดเป็นความตึงๆดุๆหรือว่าจุกจิกจู้จี้อะไรหยุ่มหยิมเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ไหมนะเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของทัศนคตินะคะ บางคนเกี่ยวข้องเรื่องงานนะคะ หรือว่าเอ่อเกี่ยวข้องกับ one night stand นะคะ หรือว่า เซ็กส์ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้การงานนำพามาก็ได้นะคะ one night stand เซ็กส์นำพามาก็ได้ หรือว่า passion แรงปรารถนาเอ่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเอ้ยอีกคนนึงเป็นแรงบันดาลใจให้อีกคนหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เช่นกันเนาะหรือต่างคนต่างเป็นแรงบันดาลใจให้กันก็ได้นะคะ มีไพ่ชาวธาตุเอ่อน้ำกรกฎมีนพิจิกเพิ่มเข้ามานะคะ ความสัมพันธ์นี้มักจะมีเรื่องดราม่าความน้อยใจ นะคะ ความละเอียดอ่อนทางความรู้สึกนะ การเซนซิทีฟอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แน่นอนไพ่ควีนถ้วยมันต้องเป็นความรักความผูกพันนะความเอ่อความลึกลึกซึ้งนะคะ ในด้านของความรู้สึกและอารมณ์อันนี้แน่นอนพวกคุณมีหรือเปล่า ก็จากไพ่ตรงเนี้ย มันเป็นไปได้ไหมว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูทื่อๆแข็งๆแต่อีกคนนึงก็ดูละมุนละม่อมอ่อนหวานอ่อนโยนไหมมันมันมีความแตกต่างทางด้านความคิดหรือว่ามีความแตกต่างทางด้านของสภาวะอารมณ์ก็ได้นะคะสำหรับความสัมพันธ์เนี้ยนะคะแล้วก็บางทีเป็นการช่วยเหลือ support กันเรื่องงานก็เป็นไปได้นะคะใต้สำรับ Knight of Wands นะคะมีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไปไปมามาหรือเปล่าเช่นต้องมีการเดินทางนะคะไปมาหาสู่กัน นะคะต้องเดินทางไปทำงานถึงจะได้เจอกันก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้น Knight of Wands มองว่ามันเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องความกระตือรือร้นระหว่างกันการ take action นะคะการไปมาหาสู่กันอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ขยันที่จะ เข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งเพราะเรื่องเซ็กก็ได้นะคะสิบแปดบวกอะไรอย่างเงี้ยนะจากไพ่มันก็เลยไม่แน่ใจว่าภาวะเนี้ยมันมีความงอนกันหรือเปล่านะ ดูแล้วเนี่ยนะมันมีความตึงความงอนกันไหมแต่ว่าความรักความลึกลึกซึ้งทางอารมณ์เนี่ยมันมีแน่ๆไง นะขอขยายอีกสองใบแล้วกันนะคะ อืมมีไพ่ชาวพฤษภสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคนสถานการณ์ ไม่ healthy บางอย่างสถานการณ์เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแฟนตัวจริงฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะคะที่ทำให้เอ่อมีความงอนดราม่าน้อยใจเกิดความเป็นเป็นความตึงๆอะไรกันบางอย่างการคาดโทษจุกจิกหยุมหยิมระหว่างกันไหม นะแต่จากไพ่เหมือนน่าจะยัง take action กันไหมอ่ะการส่งข้อความ นะคะการทักหาเรื่องงานหรือว่าใดๆก็ตามนะเพราะว่าใต้สำรับมันได้ Knight of Wands เอามองว่าน่าจะยังมี มีการ take action บางอย่างอยู่นะ อันนี้คือพลังงานหลักนะคะระหว่างชาวธาตุดินกับเขานะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยเนาะว่า ปักหลังเมษาหกเจ็ดเป็นยังไงคะไม่ชัดเจนธาตุดินปักหลังเมษาหกเจ็ดเป็นยังไง เนี่ยเกี่ยวข้องกับ ชาวพฤษภอีกแล้วผู้หญิงผู้ใหญ่ แฟนตัวจริงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ การเอาชนะทิฐิมานะนะคะการแตกหักการตีตัวออกห่าง ว้าวมีสิ่งซ่อนเร้นด้วยนะคะเป็นไพ่ชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะคะ เอ่อใต้สำรับโอเค ปักหลังเมษา จะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คาดเดาได้ยาก ความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าเกิดว่ามันมีเรื่อง ลับลมคมในการซ่อนแอบซ่อนเร้นเนี่ย มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นมา อืมเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ใหญ่กับผู้น้อยเป็นความสัมพันธ์รักต่างวัยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเอ่อ แอล จี บี ที คิว ก็ได้นะคะผู้ชายกับผู้ชายก็ได้ คือ ออมมองว่าทั้งคู่อะต่อให้สมมตินะ มันมีทิฐิมานะการเอาชนะ การแตกหักการตีตัวออกห่างหรือว่าความสัมพันธ์ดูลับ ดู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 คาดเดาได้ยากลับลมคมในแต่ออมว่า น่าจะยังอยากพูดอยากคุยยังยังอยากสานความสัมพันธ์กันต่อทั้งนี้ทั้งนั้นออมไม่แน่ใจว่าการสานความสัมพันธ์กันนั้นมันเป็นเรื่องงานหรือเปล่าเรื่องเรียนเรื่องงานที่ยังต้องจับยึดกันไว้ไหม นะคะเพราะนั้นแล้ว ออมมองเห็นว่า สถานการณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่เอ่อเจ้านายกับลูกน้องนะคะหรือแฟนตัวจริงฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นประเด็นแน่ๆแล้วปักแรกเอ่อปักหลังเมษาเนี่ยก็ยังดูมีมีประเด็นเรื่องเหล่านั้นอยู่ แล้วทำให้สถานการณ์เนี่ยมันดูดูดูคาดเดาได้ยากนะคะดู ดูดูดูอยากเอาชนะกันดูเขาเรียกว่าอะไรนะ mind game หรือว่า ความขิงขิงกันอยู่เงียบๆบางอย่างอ่ะอืมนะคะแต่ว่าแรงดึงดูดนั้นยังมีต่อกันนะคะเนี่ยการพูดการคุยเรื่อง passion ทางกายยังมีแรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย อืมเดี๋ยวออมขอดูก่อนนะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมันจะมีแนวโน้มไปทางไหนค่ะ ขอแอบดูแนวโน้มก่อนเลย ไม่ชัดเจนธาตุดินความสัมพันธ์นี้มันจะมีแนวโน้มไปทางไหนคะ อาจจะประคับประคองกันไปด้วยเรื่องเงินเรื่องอะไร มีไพ่ชาวมีนเข้ามา มีไพ่วันอาทิตย์หรือราศีสิงห์เนี่ยพวกคุณข้องเกี่ยวกันในลักษณะของแบบ อาจจะมีบางอย่างเปิดเผยกระจ่างออกมาว่ามีการปันใจเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เปิดเผยออกมาว่าเป็นการปันใจก็ได้หรือ พวกคุณออกแนวแบบเป็นโอกาสดีๆที่ที่จะได้มาดูแลกันอ่ามีการเขาเรียกอะไรอ่ะใช้หนี้ใช้สินคืนกันก็ได้หรือว่าเอ่อมีการดูแลกัน take care กันบางอย่างการเปย์การจ่ายนะคะอะไรบางอย่างการดูแลบุตรร่วมกันการดูแลลูกร่วมกันก็ได้นะอ่าหรือไม่งั้นก็จะเป็นการเปย์การจ่ายการอย่างแบ่งเวลามาให้อะไรเงี้ยแสดงว่าจริงๆแล้วมันมันมันเป็นโอกาสบางอย่างที่พวกคุณ มาเจอกันแล้วจะได้มาดูแลนะคะมาดูแลมาช่วยเหลือกันบางอย่างก็ได้ นะคะแล้วก็เป็นไปได้ว่าอย่างที่บอกมี การ ถูกเปิดเผยนะคะว่าเออมันมันมันมีการปันใจกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เพราะนั้นแนวโน้มทิศทางเนี่ยยังยังอาจจะยังมีการประคับประคองกันเป็นกันไปแบบค่อนข้างกังวลใจเหมือนกันเนาะ นะคะเอ่อกังวลใจเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการลงทุนที่ยังต้องจับฉวยกันไว้ก็ได้ไงเนี่ยการการทำมาค้าขายนะคะ เรื่องเงินเรื่องการลงทุนการทำมาค้าขาย อืม อาจจะยังมีโอกาส ที่ทำให้อะไรอะไรก็ตามที่ อยู่ในที่อับอยู่ในมุมมืดที่น่ากังวลน่ะมันคลี่คลายออกมาก็ได้ไงแล้วในบางความสัมพันธ์น่ะเงินนะคะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทุกอย่างคลี่คลายก็ได้ค่ะ นะคะในในบางความสัมพันธ์นะเงินความมั่นคงนะคะการลงทุน การทำอะไรร่วมกันบางอย่างนะคะเป็นที่เกี่ยวข้องกับเงินหรือความมั่นคงอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญเนาะที่ทำให้สถานการณ์ที่ดูน่ากังวลนั้นคลี่คลายอันนี้เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นว่าน่าจะยัง น่าจะยังแนวโน้มน่าจะยังแบบ มีกันและกันอยู่เดี๋ยวเอาไปดูไพ่เอ่อฝั่งเขาก่อนดีกว่านะ เนี่ยแต่ว่าการสอดส่องการมองเห็นก็อาจจะนำทางไปสู่การได้รู้ว่ามีการปันใจเกิดขึ้นอันนี้ยังต้องทำนายในในในเวนี้ด้วยนะคะเอาล่ะเราไปดูพลังงานของเขาหน่อยนะ ไม่ชัดเจนธาตุดินฝั่งเขามีแนวโน้มนะคะแนวโน้มจะรู้สึกยังไงกับดิน เขามีแนวโน้มจะรู้สึกยังไงกับดินไม่ชัดเจนนะเขามีแนวโน้มนะคะ โอ้ มีไพ่ชาวสิงห์ชาวเอ่อ ชาววันเสาร์นะคะหรือมังกรก็ได้ เอ่อเขามีแนวโน้มที่จะ หวั่นไหว เอาว่ามิตรภาพความทรงจำความเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรหรือความสนิทอะไรบางอย่างเนี่ย เอาว่ามันจะยังทำให้เขาหวั่นไหวอยู่นะ อืมคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งห่างยิ่งหวั่นไหวเหรอ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนเข้ามานะคะ เขามีแนวโน้มจะรู้สึก มีไพ่ชาวพิจิก เขามีแนวโน้มจะ มันเหมือนกับ ยิ่งห่างยิ่งหวั่นไหว ยิ่งปิดกั้น ยิ่งซึมลึก ยิ่งห่างยิ่งหวั่นไหวยิ่งปิดกั้นยิ่งซึมลึกค่ะ แปลกดีแสดงว่าพวกคุณต้องเคยมีความผูกพันกันมากๆเคยเป็นกัลยาณมิตรเคยเป็นเพื่อนสนิท มีความทรงจำดีๆอะไรร่วมกันบางอย่างนะ นะ ยิ่งห่างยิ่งหวั่นไหวยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเขาเรียกว่าสับสนใจยิ่งปิดกั้นใจอ่ะมันจะยิ่งซึมลึกคือมันมันเป็นพลังงานในลักษณะ มันกวนมันกวนพลังงานของเขาค่ะเขาจะรู้สึกว่าพลังงานของ ชาวธาตุดินเนี่ยไปรบกวนพลังงานของเขามากๆเลยนะอืมอันนี้คือความรู้สึกก่อนนะ เดี๋ยวออมขอดูซิว่า แล้วชาวธาตุดินล่ะคุณจะรู้สึกมีแนวโน้มที่จะรู้สึกยังไงตอบกลับไปค่ะชาวธาตุดินตัวคุณเองมีแนวโน้มที่จะรู้สึกยังไงตอบกลับ เขาอะ โอ้แต่ว่า ชาวธาตุดินจะมีพลังงานในลักษณะที่ เอ๊ะตัวคุณเองก็รอการมาเจอพบเจอหรือว่ามาจอยกันบางอย่างนะเนี่ย ชาวธาตุดินมีแนวโน้มจะรู้สึกยังไง ตัวคุณพยายามเขาเรียกว่าเป็นอิสระ นะคะหรือพยายามไม่ถูกผูกมัดแต่ว่า พยายามที่จะมี safe zone แต่เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเพื่อที่จะจบปัญหาอะไรบางอย่างไม่รู้แต่คุณ คุณทำไม่ค่อยสำเร็จนะ เพราะว่า มัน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 ผูกพันกันหรือพวกคุณร่วมงานกันหรือเรียนด้วยกันหรือทำอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวชาวธาตุดินก็จะมีพลังงานในลักษณะ มันยังมีความผูกพันและคิดถึงอยู่นะคะ แต่พยายามสะสะกดอารมณ์เหรอสกัดกั้นเหรอ พยายามสะกดอารมณ์พยายามสกัดกั้นพยายามจะวางเฉยนะคะ อ่า แต่มันก็มีเหตุให้ยังต้องวกวกวนวนเวียนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ดีก็ได้เนาะชาวธาตุดินก็จะมีฟีลลิ่งแบบว่า เอ่ออยากที่จะ ให้มันจบลูปอะไรบางอย่างไปนะ อยากให้มันจบลูปอะไรบางอย่างไปอ่ะ เอ่ออยากให้มันจบลูปอะไรบางอย่างไปเพราะว่า มันสับสนวุ่นวายใจสมมตินะไม่อยากทะเลาะไม่อยากอะไรแล้วนะคะ อืม นะออมว่าตัวคุณเองยังมีพลังงานในลักษณะที่อาจจะอยากทำอะไรบางอย่างที่มันถูกต้องหน่อยอืมนะคะเพราะฉะนั้นเราแสดงว่าตัวคุณเองจะรู้สึกกับเขาในลักษณะพยายามไม่ไม่ผูกมัดนะคะพยายามวางตัวแบบเฉยๆพยายามเป็นอิสระไปแต่ว่าเฮ้ยแต่ทำไมมันมันมันยังรู้สึกเสียใจอยู่ล่ะอะไรเงี้ยนะคะทำไมคุณถึงยังเสียใจเอ๊ะทำไมยังผูกพันคิดถึงหรือมันยังต้องป้วนเปี้ยนกันล่ะอะไรเงี้ย อืม แล้วเขาจะทำยังไงนะคะเขามีแนวโน้มที่จะทำยังไงกับคุณ ไม่ชัดเจนธาตุดินเขามีแนวโน้มนะคะที่จะทำยังไงกับคุณ แนวโน้มเหรอ เขามีแนวโน้ม เออ ออมมองว่ามันมันเป็นพลังงานในลักษณะที่สมมตินะคะ เสียใจเสียดายที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันต้องอยู่ห่างไกลกัน เสียดายเสียใจที่มันต้องจากกันเพราะเรื่องงานก็ได้นะคะ เสียดายเสียใจที่ เอ่อเรื่องเงินนะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพังหรือแย่ก็ได้นะ เขาจะทำยังไง มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีที่เขาไม่สามารถที่จะ สมมติถ้ามีการบล็อกปิดกั้นเขาก็อาจจะ อืม พยายามจะนิ่งให้มากที่สุด พยายามจะนิ่งให้มากที่สุด แล้วก็อาจจะแค่การจับตามองดูความเคลื่อนไหวของคุณอยู่เงียบๆก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็เหมือนมีมีเขาเรียกว่ามีความคูลความเจ๋งของเขาอะมีอีโก้ของเขาอะเออ แต่ว่า มันอดไม่ได้ที่จะมาสอดมาสืบส่อง มามองดูมา ดูหมอ ดูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาเขารู้สึกตัด ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดอะ เออ อืม เนี่ย แล้วบางครั้งเรื่องงานเรื่องกลุ่มสังคมวงกว้างร่วมกัน หรือว่าเรื่องการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกว่ามันยังมีแรงดึงดูดตรงนั้นอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อืม เขาจะทำยังไง เอามาว่าเขาคงที่เขาคงจะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า พยายามแบ่งรับแบ่งสู้กับสถานการณ์อะไรบางอย่าง เช่น นะคะ เอ่อ สมมตินะ ยังมีการต้องพูดคุยกัน ยังต้องสื่อสารกันอยู่ เพราะว่ามีภาระร่วมกัน เช่นต้องดูแลลูกร่วมกัน มีภาระอะไรบางอย่างร่วมกันบางอย่าง นะคะ พลังงานของเขาก็เลยจะ แบบ เขามีแนวโน้มที่จะทำยังไง คือเขาจะแบ่งรับแบ่งสู้กับสถานการณ์พอสมควรนะคะ เดี๋ยวแอบดูหน่อยว่าแล้วการ take action ล่ะนะ มันไม่ชัดเจนเลยอะ แล้วเขาจะ take action ยังไงบ้างคะกับดินนะ ไม่ชัดเจนธาตุดิน เขามีแนวโน้มจะ take action อะไร เขามีแนวโน้มจะ take action อะไร อืม ก็อาจจะยังมีการเข้าหาอยู่บ้างนะ แต่มันเป็นการเข้าหาแบบไว้มาดไว้ฟอร์มนะ อืม เข้าหาเรื่องงานก็ได้ การ keep connection กันไว้ก็ได้ แต่ก็จะคือดูมีมาดมีฟอร์มหน่อย นะคะ เออ ดูมีมาดมีฟอร์มหน่อย อืม ทำไมมันโดดเด่นความสัมพันธ์ที่มีอะไรรับผิดชอบร่วมกันเนาะ เป็นคนในสังคมร่วมกันมีความรับผิดชอบร่วมกันแปลกๆนะคะ อืม เอาว่าเขาก็คงจะอยู่เป็นตามสไตล์ ที่ที่ต้องเกี่ยวข้องกันอะนะ เดี๋ยวเอาแอบดูก่อนเดี๋ยวพวกคุณมีปัญหาอะไรกันนะ ขอดูปัญหาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุดินปัญหาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุดินปัญหาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ทะเลาะกันเสียความรู้สึกกัน นะ บอกให้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรสักอย่างก็ได้นะเนี่ย บอกให้เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยน อืม เธอบอกเธอจะเปลี่ยนนิสัยตรงนั้นตรงนี้ให้ฉัน เธอก็ทำไม่ได้ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือว่ามันรอคอยการที่จะ transform การเปลี่ยนแปลงอะไรมันก็ ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย อุปสรรคปัญหาไม่จบไม่สิ้นสักที การทะเลาะ การมีเรื่องวุ่นวาย อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วก็ได้ เสียความรู้สึกกันไปเนาะ เสียใจเรื่องคำพูด เสียใจเรื่องการสื่อสาร หรือมีข่าวสารอะไรที่ไม่พึงใจซึ่งกันและกันค่ะ นี่คือปัญหา เป็นเรื่องของการเสียความรู้สึก อืม นะ ภาระ ที่ทำให้เสียความรู้สึก คำพูด การสื่อสารที่ทำให้เสียความรู้สึก การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เสียความรู้สึกกันประมาณนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูข้อความเขาสิ เอ้ย เมื่อกี้เรา เราได้แล้วใช่ไหมว่า เออ งั้นก็เดี๋ยวขอดูนิดนึง เดี๋ยวขอคำแนะนำแล้วกันเนาะ ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุดิน ไม่ชัดเจนธาตุดิน ไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรเนี่ย ในสถานการณ์นี้เนี่ย เอ่อ ความรู้สึกอะไรก็ตามที่แม้ผ่านไปนานแล้วยังไม่หายไป โดยเฉพาะความรู้สึกดีๆ ความผูกพัน แสดงว่ามันคือความรักนะคะ ไม่ว่าชาวธาตุดินจะยอมรับหรือไม่เนาะ ว่า มันเป็นความรักหรือไม่ใช่ความรักกันแน่นะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหนักอกหนักใจรู้สึกเสียอกเสียใจหรือเสียดาย แล้วเวลาผ่านมาผ่านมา มันก็ยังอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นแปลว่ามันเป็นความรักแล้ว อันนี้น่าจะเป็นคำแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้ตัวเองว่ามันเป็นความรักหรือเปล่านะคะ อ่า คำแนะนำ ออมมองว่าการเจอกันตรงกลางหรือการปรับความเข้าใจกันจะช่วยนำพาให้อะไรอะไรดีขึ้นนะคะ เช่นการปิดดีล การ รับข้อเสนอ การเจอกันตรงกลาง การปรับความเข้าใจกัน จะช่วยทำให้เรียนด้วยกันได้เป็นอย่างดี ทำงานด้วยกันได้เป็นอย่างดี หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ บรรยากาศดีๆ ความโรแมนติก อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้ว นะคะ จริงๆมันคือความรักนั่นแหละค่ะ ความรัก ความผูกพัน สายใยเนาะมันแค่ไม่ มัน มัน มันแค่ไม่ยอมกัน มันแค่มีเรื่องของอายุ เชื้อชาติ ภาษา ศาสนา วัฒนธรรม วิธีคิด ทัศนคติ หรือการเดินทาง หรือรักทางไกลอะไรเงี้ย มาเข้าแบบ เข้ามาเป็นอุปสรรคที่ทำให้เกิดเป็นความเครียด ความคิดมาก ความไม่สม ดั่งใจอะไรขึ้นมานะคะแต่ให้รู้เลยจริงๆมันคือความรักความผูกพันนั่นแหละเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะช่วยทำให้อะไรอะไรที่มันแตกต่างกันตรงนั้นลงตัวคือการปรับตัวปรับความเข้าใจ นะคะ อืมนะคะอันนี้คือความคำแนะนำเนาะ อ่ะก็เป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอ่าข้อความสักนิดนึงเนาะ ไม่ชัดเจนธาตุดินเขาอยากบอกอะไรนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุดินเขาอยากบอกอะไรค่ะ โอ้เขาบอกว่าเขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงนะคะเขาไม่ได้เป็นตัวตัวเองที่แท้จริงกับคุณหรอกนะ เขาบอกว่าเขาไปหมกมุ่น เรื่องงานเพื่อให้ลืมคุณค่ะ มัวแต่ไปยุ่งวุ่นวายเรื่องงานเพื่อให้ลืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าความรู้สึกเขายังอยู่อ่ะมันกระจ่างชัดแจ่มแจ้งนะคะ อืม เขาบอกว่าเขาจะเป็นใครบางคนที่ดีกว่าเดิมนะคะเขาจะต้องดีขึ้นให้ได้เลยนะ แล้วก็เขารอสัญญาณจากคุณอยู่ด้วยค่ะนะคะไม่รู้รอสัญญาณอะไรกันนะ แล้วก็เขาหวังว่าอะไรอะไรมันจะแตกต่างไปจากเดิมเขาไม่ชอบสิ่งที่มันเป็นอยู่อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอมถึงบอกว่ามันมีประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบมันทำไม่ได้หรือหรือรอแล้วมันไม่สมหวังกันอะไรสักอย่างนะเกี่ยวกับอะไรมันมันต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขาไปจากชาวธาตุดินเพราะว่าชาวธาตุดิน อ๋อโอเคเขาบอกว่าเขาไปจากคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขานะกลัวเจ็บกลัวการถูกทิ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อ่าขออีกสำรับหนึ่งนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุดินเขาอยากบอกอะไรคุณเพิ่มเติมบ้าง เขาบอกว่าความสุขมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาเลยค่ะบูชาความสุขมากๆเขาบอกว่าขอเวลาเขาหน่อยเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยแต่ว่าเขารู้สึกกับคุณเยอะนะ อืมรู้สึกกับคุณเยอะขอเวลานะคะไม่รู้เวลาอะไร เอ่อเขาบอกว่าชาวธาตุดินช้อยเยอะ <laughs> คุณช้อยเยอะเกินไปอะชาวธาตุดินนะขอเวลาปรับตัวหน่อยอะแต่เขาหลงไหลเรือนร่างของคุณนะคะเขาบอก หลงไหลเรือนร่างของชาวธาตุดิน เขาบอกว่าชาวธาตุดินน่ะทำให้เขาเจ็บแต่เขาหวังว่ามันจะไม่เป็นไร คงไม่เป็นไรหรอกนะคะ เขาบอกเขาไม่เคยจินตนาการถึงอะไรที่ perfect มากนักเอาว่าเขาน่าจะบอกว่าสเปคเขาไม่ได้เยอะแยะก็ได้ไง เออแล้วชาวธาตุดินอาจจะเป็นคนที่ลงตัวสำหรับเขาก็ได้นะคะ นะตัวเลขที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ที่โดดเด่นนั้นเลขสามเลขเก้าเลขหกเลขสิบห้านะคะเลขเก้ามีสามตัวนะเก้า เก้า เก้านะคะสาม เก้า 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 หกแล้วก็สิบห้านะคะเอาละและนี่ก็คือทั้งหมดของชาวธาตุดินฝากสนับสนุนช่องด้วยเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะคะผ่านการ subscribe ถ้าครบแสนซับออมจะเอาโล่เงินมาฉลองนะคะแล้วก็จะได้มาแจกของกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย